เมื่อผมถามเธอว่า อยากได้โทรศัพท์ใหม่ไหม ไม่ต้องสงสัยในคำตอบเลย ว่าเธอจะตอบเช่นไร
ไปยัง
ไปดิรออะไร
ไปไหน
สุดท้ายคำตอบก็ตามคลิปเลยครับ
อยากได้14สีม่วง
มันมีที่ไหนไม่มี
มีสิ้นปีเนี้ย
ไม่สิ้นปีหรอกคุณก็พูดไปงั้นแหละ
มันต้องมี
ระหว่างทางผมก็พยายามอธิบายสรรพคุณและราคาของ iPhone หวังว่าเธอจะเลือกตัวที่ถูกที่สุด เดี๋ยวมาคอยดูกันครับว่าเธอจะเลือกตัวที่ถูกที่สุดอย่างที่ผมคิดหรือไม่
เอ้าทำไม
เอ้า แล้วสรุปเอาใช่ไหมเนี่ย เอาตัวไหน
ที่ AIS ไม่มีของนะครับ ต้องรอ 2 สัปดาห์ เลยคิดว่าอยากได้วันนี้เลยต้องไปร้านใหม่ครับ
ก็อยากได้วันนี้
ร้านที่ 2 13 Pro 128 กิก ก็ไม่มีครับ
ระบูหรอมั้งเนาะ
สรุปที่บานาน่าร้านนี้มีครับ
คือวันนี้ถ้าไม่ได้ซื้อประกันตรงนี้เพิ่มใช่ไหมครับ ผมจะมีประกันให้1 ปี แต่ว่าประกัน1 ปีตรงนี้จะเคลมได้ในกรณีที่เครื่องตกจากประกันปกติใช่
มีปัญหาจากภายใน
ที่45,460 56 บาท
คุณได้เป็นหนี้
ค่ะรับเป็นตัว iPhone 13 Pro อยู่ตรงนี้ก็ได้ iPhone 13 Pro ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี Sierra Blue นะคะ ความจุอยู่ที่ 128 กิกนะคะ ตัวกล่องยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องเนาะ ถ้าแกะไปแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนรุ่นได้แล้วนะคะ เครื่องค่ะมีรอยขีดข่วนตกหล่น สีขาวๆดึงออกได้เลยนะคะ งานภายนอกโดยรวมเรียบร้อยดีนะคะเดี๋ยวลูกค้าติ๊กตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
อืมคืออะไร แกะออกไหมอ่าโอเค
ตุ่น
นี่นะคะ
จ้า ขออนุญาตเปิดเครื่องเลยนะคะ
น้องที่ร้านบานาน่าก็บริการดีมากเลยครับ
อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมให้ด้านนี้นะคะ แล้วก็สายชาร์จให้จะอยู่ด้านนี้นะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องครบค่ะ
น้องบริการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปยัง iPhone เครื่องใหม่ให้ด้วยนะครับ
ถ้า 5G ก็คือตอนนี้คือซิมมันอัปเดตจากตอนนี้ซิมอันนี้จะเป็นซิมรุ่นใหม่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
5G หรือ 5G ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ลูกค้าใช้
สรุป iPhone 13 Pro เครื่องนี้ ผมได้รับ MK 1 มื้อเป็นการตอบแทน คุ้มมากเลยครับ <laughs>